ไอพิรพัฒน์รอ
จงจดจำชื่อกูไว้
มึงยิงกูทำไมไอ้สัส
<laughs> ไออยากดูปฏิกิริยาไงว่าแบบ
กูสวนนะเมื่อกี้ไวด้วย
เออ
บอกเลยกระสุนกูอะ ดูเฮียเนี่ย มึงถามมันว่ากระสุนกูไวขนาดไหน มึงถามมันดู มันไวขนาดไหน เฮ้ยมึงจะม้วนทำไมอะ
ดาบเดียวสิ้นสอง
เฮ้ยไม่ตายหมด
โอ้ควายระเบิดไอ้เหี้ย
โหลแอนมึงฟรีจังวะ
แป๊บนึงกูโดน ลีกูโดน
ไอพิรพัฒน์รอ
เฮ้ย ยังมันคมเกิน ตายอ่ะ
มึงยิงกูทำไมไอ้สัส
<laughs> ไออยากดูปฏิกิริยาไงว่าแบบ
กูสวนนะเมื่อกี้ไวด้วย
เออ
ปฏิมาแล้วปฏิมาแล้ว
ใช่เหรอ ได้ล่าหลายคนเลย
ดูเฮียเนี่ย มึงถามมันว่ากระสุนกูไวขนาดไหน มึงถามมันดู มันไวขนาดไหน
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
มึงจะม้วนทำไมอ่ะ
เปาโดดลงมาเปาโดดลงมาโดดลงมาจะตายจะตายจะตาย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 ระเบิดระเบิด
ตายหมด
ไอ้ชิ้นนี้เก็บของยังเก็บของ สวยอีกตัวนึงนะเปากำลังไปกำลังไป สวย
ได้มาแล้วมาแล้ว
โหลแอนมึงฟรีจังวะ ฟรีเกิน
โอ้โหไม่ทันละ โดนมึงโดนไหนวะบนเหรอ วิอย่าเปาเข้าก่อนเข้าก่อนหาห้องเข้าก่อนเพื่อน อันนี้มึงนี่หว่า ปาร์ตี้มาแล้ว ยิงอยู่ยิงอยู่ ตายสวย เก็บกูเก็บ
ล่องหนสักครู่ครับ
โอเค สวยเพื่อนเพื่อนกูนำจัด ตาย กูอิ่มจัดเปา
บนหัว แตก
นายอยู่ด้านบน
ระวังหัว
กูล่วงอีกแล้ว
ฮะ เดี๋ยวเฮียกู ดี
บนหัว
เฮ้ยปาร์ตี้มาว่ะเฮ้ยปาร์ตี้ออกมาว่ะ ตัวไหนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นายอยู่ด้านบน
ระวังหัว
วิ่งฟรีอยู่เปล่ามึงวิ่งฝั่งนี้ เราเข้าห้องสวย ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง ตายสองตายสอง
อาวีครับก็เป็นคอมเมนต์จากมาเลทีวีนะครับก็สามารถจะคอมเมนต์กันได้เผื่อมาทีมงานเข้ามาชวนตรงนี้นะครับ ผีหงกับผีก็แข่งกัน 10 วันแดงเดือด เดือด อยู่ด้านบนครับมานะครับ น้องเฟรม จ้าเอ๋ครับเดินเช็คครับบีป๊อกเดินเช็คครับจุ่มกำลังจะจุ่มพุ่มแต่ไม่จุ่มครับแต่เอาไอตอนเข้าไปก่อนครับ
นี่ไง
ยืนมอง
โอ้ไม่รู้จัก
แต่ว่าเอเลสเจอป๊อกป๊อกต่อยเข้าไปครับนี่ครับ1-1ขอ1-1หน่อยครับตรงนี้มัน1-1กันต่อเอาจอหลับไปต่อโอ้โหต่อเลยดีกว่ามาต่อครับดาเมจระบาดกินเซีย
ระวังเลยอ่ะ
โอ้โหเกือบจะหลับไป
อุ้ย แมน
จังหวะไฟเมื่อกี้นี่คือต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างซ้อนกันแบบเมามันครับผมโอ้โหอีกฝั่งนึงที่ผิดเหลือเกินนี่มันดูเพลงครับผมแต่จังหวะที่เห็นแล้วแต่ว่าเรื่องของ
โอ้ยเหี้ยอย่างคมอะ
คุณผู้ชมครับแล้วนี่ฮะตัดมาแล้วนะครับแล้วสติกเกอร์เล่นใส่ทางตัวของนี่ฮะที่บูมก่อนเลยครับโยนใส่ไปก็มีชุดเวลา
อุ้ย วันเดอร์แมน
นิ่มขนาดนี้มันคนหรือขี้กันวะ
สวยพี่มาลีสวย
ตบกูยังลูก
โอ้โหไม่เหลือเลย ใช่ปะ
อย่าริอาจมาเทียบฉัน
โอ้โหเลือดไม่เหลือเลย ใช่ปะ
ไอพีทมัน300เลยอะเปา
จงจดจำชื่อ
ดึงมาแม็กมา
ไปเอาแม็กซ์308มา
อย่าริอาจมาเทียบฉัน